สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูก นี่นะคะ เดฟเขียว เดฟเขียวก็เป็นเดฟดั้งเดิมนะคะ ที่มีมานานมากๆ แต่ว่าข้อดีของเดฟเขียวนี่ก็คือการปลูกแล้วอึดทนไม่ค่อยตายนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกในลูกมะพร้าวกันค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็มีลวดนะคะ ลวดขนาด สิบหก นิ้วนะคะสำหรับไว้แขวนลูกมะพร้าวผลมะพร้าวที่ร่วงจากต้นนะคะ ผลแก่ ก่อนอื่นเราก็ใช้มีดนะคะ สับตับตับประมาณสี่ส่วนแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ค้อนทุบนะคะ ทุบทีสองทีเพื่อให้ลูกเขาหนุบๆนะคะ จะได้อมน้ำดีแล้วก็ลวด ลวดสำหรับไว้ยึดติดกับเส้นนะคะ โค้งแบบนี้ วิธีการตัดเราก็จะตัดประมาณนิ้วครึ่ง หลังจากนั้นเราก็โค้งเป็นรูปตัว ยู นะคะ แบบนี้ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มเลยค่ะ เถานี้เราก็ถกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ มีรากติดมาด้วย เราก็ไม่ต้องตัดรากอะไรออกใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราก็ใช้ลูกมะพร้าวเนี่ยค่ะ สวมลงไปตอนที่โค้งงอนะคะ เขาจะมีรอยโค้งงออยู่แล้ว เราก็ทำแบบนี้เลยค่ะ เดฟนี้เพื่อนก็ให้มานะคะ ก็ขอบคุณมากมาย ฝากขอบคุณผ่านสื่อด้วยนะคะ เมื่อเราโค้งอย่างนี้นะคะ เราก็ให้เส้นที่สว่านโค้ง หลังจากนั้นเราก็ใช้ลวดนี่นะคะ จิ้มลงไป เป็นการยึดติดนะคะ เดฟจริงๆใช้รากอากาศ ฉะนั้นเวลาเราปลูก เราก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่ามะพร้าวของเราจะยึดติดรากดีไหม ก็ทำอย่างที่แตงโมบอกนะคะ ก็คือได้ผลมาแล้วก็มีดเฉาะตามร่อง หลังจากนั้นเราก็ทุบให้ลูกของเขานิ่มๆนะคะ ก็จะทำให้รากของเขาเดินดีมากๆค่ะการใช้ลวดยึดนี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือทนนะคะ นั่นให้เต็มลูกเลย เพื่อให้รากยึดเกาะ ส่วนรากเก่านี้ที่โผล่มานี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเกาะ ก็พยายามพันรอบลูกแบบนี้นะคะ ปลูกใหม่ๆเราก็จะใช้ความชื้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้นี่พันไปเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ที่เราทำนูนๆไว้เราก็สอด นี่นะคะ สอดไขว้ไปไขว้มาก็จะได้ความสวย เดี๋ยวเขาจะแตกเกาะ เวลาเขาแตกเขาก็จะเกาะเต็มลูกมะพร้าวของเราที่เรา ทำไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ เป็นลูกกลมๆแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใช้ลวดนะคะ แทงบริเวณตรงจุก เพื่อสำหรับไว้แขวนนะคะ การใช้ลูกมะพร้าวก็เป็นการประหยัด แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะทำให้ ผลมะพร้าวของเรานะเกาะแน่น แล้วก็ส่วนด้านบนนี่เราก็จะโค้งงอ แบบนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็จุ่มไปในถังน้ำเพื่อที่จะให้ ความชุ่มชื่น แช่ไว้ประมาณสิบนาทีแล้วเราก็ยกขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็แช่ไว้ในถังนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากนั้นเราก็นำไปแขวนนะคะ แล้วก็ช่วงปลูกใหม่ๆ อย่าลืมรดน้ำทุกวันนะคะ เพื่อที่จะให้รากของเขาเกาะลูกมะพร้าวได้เป็นอย่างดี ก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ